นี่ทุกคนรู้กันไหมว่าเชอร์ล็อกโฮมส์เนี่ยเป็นใครมีเรื่องราวจริงๆอะไรบ้าง สวัสดีค่ะวิวจาก Channel Point of View ค่ะ เชื่อเถอะว่าแทบทุกคนเนี่ยเคยได้ยินชื่อเชอร์ล็อกโฮมส์ใช่ไหมคะ ว่าแต่ทุกคนรู้กันไหมว่าเชอร์ล็อกโฮมส์เนี่ยเป็นใครมาจากไหน มีเรื่องราวอะไรจริงๆบ้างนอกเหนือจากที่ซีรีส์หนังและอะไรต่างๆเนี่ยเติมเข้ามานะคะ ไม่ต้องห่วงค่ะวันนี้วิวไปตามหาเชอร์ล็อกโฮมส์เวอร์ชันต้นฉบับนะคะของเซอร์อาร์เธอร์โคนันดอยเอามาเล่าให้ทุกคนฟังแล้วค่ะ และที่สำคัญนะคะ เรื่องราวของเชอร์ล็อกโฮมส์ที่วิวจะเล่าให้ฟังในวันนี้ต้องบอกว่าจริงๆแล้วผู้แต่งเซอร์อาร์เธอร์โคนันดอยเนี่ยนะคะ คนที่เอโดงาว่าโคนันไปเอาชื่อมาเนี่ยเขาไม่ได้แต่งเป็นเรื่องยาวต่อกันตลอดค่ะ แต่ว่าเรื่องของเชอร์ล็อกโฮมส์เนี่ยจะเป็นเรื่องยาวทั้งหมด สี่ เรื่องนะคะ แล้วก็เรื่องสั้นทั้งหมด ห้าสิบหก เรื่องค่ะ ดังนั้นเนี่ยนะคะวิวไปหยิบเอาตรงนั้นตรงนี้ตรงนู้นของแต่ละเรื่องที่สำคัญสำคัญเนี่ยนะคะ มามัดรวมกันเป็นคลิปเดียวจบให้ทุกคนฟังแล้วค่ะ ซึ่งมันก็อาจจะไม่ได้เรียงตามปีพิมพ์นะคะ หรือว่าไม่ได้เรียงตามเรื่องที่มันควรจะเรียงค่ะ แต่ก็หวังว่าจะทำให้ทุกคนเข้าใจเรื่องราวของโฮมส์มากขึ้นค่ะ ถ้าพร้อมที่จะฟังเรื่องราวที่ทั้งสนุกแล้วก็ได้สาระกันแล้วก็ไปฟังกันเลยค่ะ ถ้าสมมุติว่าเราจะเล่าเรื่องราวของเชอร์ล็อกโฮมส์เนี่ยนะคะ เราต้องไม่ไปเริ่มที่ตัวเขาค่ะ แต่เราต้องไปเริ่มที่คนสำคัญอันดับหนึ่งของเชอร์ล็อกนะคะ นั่นก็คือดรจอห์นวัตสันนั่นเองค่ะ ดรจอห์นวัตสันเนี่ยนะคะ เขาเป็นหมอทหารค่ะ ที่มีโอกาสไปรบที่อัฟกานิสถานมานะคะ และหลังจากที่กลับมาที่ลอนดอนแล้วเนี่ย เขาก็พบปัญหาอย่างหนึ่งค่ะ หนึ่งคือเขาแทบไม่มีเพื่อนเลยนะคะ เพราะว่าจากไปนานค่ะ และข้อสองนะคะ ก็คือเขายังไม่มีที่อยู่อาศัยนะคะดังนั้นค่ะ ระหว่างที่เขากำลังตามหาที่อยู่อาศัยอยู่เนี่ย เขาก็บังเอิญไปเจอกับคนที่เคยรบด้วยกันนะคะ คนนี้ก็เลยแนะนำค่ะ บอกว่า เออ จริงๆก็มีคนรู้จักอยู่นะ ที่กำลังหาห้องเช่าอยู่เหมือนกัน เผื่อจะเป็นรูเมทแชร์ค่าเช่ากันนะ แต่ปัญหานิดเดียวก็คือ ไอ้คนนี้มันเป็นคนแปลกๆนะเธอ ซึ่งก็ทำให้วัตสันนะคะ งงว่า เอ๊ะ คำว่าแปลกเนี่ยมันจะแปลกได้ขนาดไหน ก็นัดมาเจอกันเลย จะเป็นไรไปนะคะ ดังนั้นวัตสันเนี่ยนะคะ ก็เลยได้มีโอกาสไปเจอแคนดิเดตของคนที่จะมาเป็นรูเมทในอนาคตค่ะและคนคนนี้นะคะ บอกเลยว่านัดกันที่แปลกมากๆ เพราะว่านัดกันในแลบค่ะ คนคนนั้นก็คือเชอร์ล็อกโฮมนั่นเองค่ะ และเมื่อเขาไปถึงเนี่ยนะคะ บอกเลยว่าวัตสันนี่งงเป็นไก่ตาแตกค่ะ เพราะว่าสิ่งที่โฮมส์ทดลองอยู่นะคะ ก็คือการทดลองเกี่ยวกับเลือดมนุษย์ค่ะทุกคน แปลกไหมเจอกันครั้งแรกก็เจอแบบเลือดนี่มันอะไรยังไงใส่สารนี่ลงไปดีกว่า เรียกได้ว่าแปลกมากๆเลยทีเดียวนะคะ เท่านั้นยังไม่พอค่ะ โฮมส์เนี่ยยังเป็นคนที่พูดจาอวดฉลาดตลอดเวลานะคะ พูดถึงแต่ตัวเองขี้โม้ไปเรื่อยนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะ โฮมส์ในหนังสือจริงๆเนี่ยก็จะเป็นคนที่ค่อนข้าง nice เลยทีเดียวนะคะ แม้ว่าหลายๆคนจะไปติดภาพโฮมส์ว่าเป็นคนแบบขี้โมโหพูดมากอะไรต่างๆ แต่ว่าในหนังสือเนี่ยโฮมส์เป็นคนที่ยิ้มง่ายหัวเราะง่ายแล้วก็มีอารมณ์ขันนะคะ ที่สำคัญเวลาที่ลูกค้ามาหาเนี่ยโฮมส์เป็นคนที่แบบสุภาพอ่อนน้อมมากๆเลยทีเดียวค่ะ ดังนั้นลูกค้าก็เลยติดนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะ กลับมาที่เรื่องของวัตสันกับโฮมต่อนะคะ แม้ว่าวัตสันจะงงเป็นไก่ตาแตกนะว่าแบบเฮ้ยโฮมอะไรเนี่ย แต่ว่าสุดท้ายนะคะวัตสันก็ถูกชะตากับโฮมส์ค่ะ ดังนั้นทั้งคู่ก็เลยพากันไปเช่าห้องอยู่ด้วยกันนะคะ ซึ่งสถานที่ที่เขาไปเช่ากันอยู่เนี่ยก็คือบ้านเลขที่ สองร้อยยี่สิบเอ็ด บี ถนนเบเกอร์สตรีทนั่นเองค่ะ โดยบ้านหลังนี้เนี่ยนะคะก็จะมีสมาชิกก็คือโฮมกับวัตสันที่เช่าบ้านอยู่ด้วยกัน แล้วก็มีมิสซิสฮัดสันนะคะที่เป็นเจ้าของบ้านทั้งหลังให้ทั้งคู่เช่าค่ะ รวมไปถึงมีคนทำอาหารอีกคนนึงนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้เป็นตัวสำคัญอะไรค่ะ ดังนั้นข้ามไปนะคะ อันนี้แอบกระซิบนิดนึงนะสำหรับสาววายที่จิ้นคู่นี้ค่ะ ปีนี้นะคะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยเป็นปีที่ครบรอบ หนึ่งร้อยสี่สิบ ปีที่โฮมกับวัตสันเนี่ยรู้จักกันนะคะ เพราะว่าทั้งคู่รู้จักกันในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเอ็ด นั่นเองค่ะ เรื่องราวทั้งหมดเกี่ยวกับโฮมส์เนี่ยนะคะที่เรารับรู้เนี่ยส่วนมากเราก็จะรับรู้จากการบรรยายของดรวัตสันนี่แหละค่ะ ว่าแต่วัตสันเนี่ยเขาบรรยายว่าโฮมส์เป็นคนยังไงนะคะ บอกเลยว่าวัตสันเนี่ยประทับใจโฮมส์มากๆค่ะ เพราะว่าเป็นคนแปลกนะคะ คืออยู่ที่ห้องเนี่ยวันๆทำอะไร บางวันเนี่ยโฮมส์ก็จะไม่ทำอะไรเลยนั่งนิ่งๆนั่งเฉยๆนั่งเฉยๆไปทั้งวันเลยนะคะ แต่ว่าที่ทำให้วัตสันประทับใจที่สุดนะคะ ก็คือความสามารถของโฮมส์ที่เรียกว่าการ deduction นั่นเองค่ะ แปลเป็นไทยว่าการนิรนัยนะคะ ไม่ได้ช่วยให้แปลเข้าใจมากขึ้นเลย แต่ทุกคนน่าจะรู้แหละว่าความสามารถของโฮมส์คืออันนี้นะคะ ก็คือการที่เห็นหลักฐานอันนั้นอันนี้อันนู้นแล้วโฮมส์สามารถโยงกันในสมองได้เองนะคะ ว่าเฮ้ยมันจะต้องเรื่องเป็นแบบนี้เรื่องเป็นอย่างนั้นแล้วก็วาดภาพในหัวออกมาแบบละเอียดยิบนะคะ ซึ่งความสามารถพิเศษของโฮมส์อันนี้เนี่ยนะคะ ต้องบอกว่าพิเศษมากๆถึงขนาดที่บางครั้งโฮมส์ไม่ต้องไปที่เกิดเหตุนะคะ แต่ว่าแค่นั่งอยู่ในห้องนะคะ แล้วก็นึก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 ก็สามารถแก้ปมปัญหาต่างๆออกได้แล้วค่ะ โดยเราจะเห็นความสามารถพิเศษนี้ของโฮมส์เนี่ยนะคะ แทบจะตลอดเรื่องที่เซอร์อาร์เธอร์โคนันดอยเขียนเลยค่ะ เท่านั้นยังไม่พอนะคะ จุดเด่นของโฮมส์อีกอย่างหนึ่งที่เราไม่พูดถึงไม่ได้เลย ก็คือโฮมส์เนี่ยมีผู้ช่วยส่วนตัวเยอะมากๆนะคะ เป็นเด็กขอทานที่บริเวณถนนเบเกอร์สตรีทค่ะ โดยเราจะเรียกสิ่งนี้ว่า The Baker Street Irregular Boy นะคะเป็นเหมือนแบบกองกำลังนอกเครื่องแบบส่วนตัวของโฮมส์เลยค่ะ ที่โฮมส์จะส่งเด็กพวกนี้ไปสืบเรื่องไปดูนั่นดูนี่ แล้วก็เอามาบอกโฮมส์นะคะ แล้วโฮมส์ก็จะสามารถเอาไป deduct ได้ค่ะ ส่วนตัวละครสำคัญอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่เราไม่พูดถึงไม่ได้เลย และเป็นตัวละครแรกเลยนะคะ ที่มาขอคำปรึกษาโฮมส์ถึงในห้องที่เบเกอร์สตรีทเนี่ยก็คือเลสตราดนั่นเองค่ะ ถามว่าเลสตราดนี่เป็นใคร เลสตราดนี่เป็นนักสืบของกรมตำรวจลอนดอนนะคะ หรือมีชื่อเล่นที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันดีนั่นก็คือสกอตแลนด์ยาร์ดนั่นเองค่ะ โดยเลสตราดเนี่ยนะคะ เนื่องจากเขาต้องพึ่งพาโฮมส์ค่อนข้างเยอะในการสืบอะไรต่างๆ เขาก็จะมีการเอาคดีเอานั่นเอานี่มาปรึกษาโฮมส์เต็มไปหมดเลยนะคะ ก็เลยทำให้คดีหลายต่อหลายคดีของโฮมส์เนี่ยเกิดจากการที่เลสตราดมาปรึกษานั่นเองค่ะ และแล้วนะคะเราก็มาถึงคดีแรกที่โฮมส์กับวัตสันเนี่ยได้ออกเดินทางร่วมกันค่ะ คดีแรกเนี่ยเป็นคดีที่ค่อนข้างจะแปลกมากเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าผู้ตายเนี่ยนะคะเป็นคนที่ไม่มีบาดแผลเลยทั้งตัวค่ะ แต่ว่ามีเลือดนะคะ จากไหนก็ไม่รู้ค่ะ เขียนอยู่ที่ผนังนะคะ เป็นภาษาเยอรมันเขียนเอาไว้ว่าแก้แค้นค่ะทุกคนซึ่งจากคดีนี้เนี่ยนะคะ เราก็จะเห็น skill การสืบคดีต่างๆของเชอร์ล็อกโฮมส์ค่ะ และเขาก็สามารถสรุปมาได้ว่าอุ๊ยคดีนี้มันเป็นคดีแก้แค้นนะ คนร้ายใช้ trick นั้นใช้ trick นี้ใช้ยาสองเม็ดเป็นคนขับรถม้าอะไร ซึ่งวิวจะขอไม่ลงรายละเอียดตรงนี้นะคะเผื่อว่าใครจะไปอ่านเชอร์ล็อกโฮมส์เนี่ยมันจะเฉลยค่ะดังนั้นข้ามค่ะข้ามเราจะไม่เฉลยคดีนะคะแต่สิ่งที่เราจะไปโฟกัสก็คือชีวิตของโฮมแล้วก็ชีวิตของวัตสันนั่นเองค่ะหลังจากที่วัตสันเนี่ยนะคะเห็นโฮมส์แก้คดีครั้งแรกค่ะวัตสันก็ตื่นเต้นประมาณว่าโอ้นี่มัน a whole new world โลกใบใหม่ที่ฉันไม่เคยสัมผัสเลยวัตสันก็เลยตามโฮมออกไปสืบคดีหลายต่อหลายครั้งนะคะและในฐานะผู้สังเกตการณ์เนี่ยนะคะวัตสันก็คือคนที่เอาเรื่องราวเหล่านี้มาเล่าให้เราฟังนี่แหละค่ะอย่างไรก็ตามนะคะเราจะไม่ไปพูดถึงคดีเหล่านั้นค่ะเราจะมาพูดถึงคดีหนึ่งดีกว่าที่เอาจริงๆตัวเนื้อหาคดีนี้ก็ไม่ได้สำคัญอะไรหรอกแต่ว่ามันเปิดเผยเรื่องราวเบื้องหลังของเชอร์ล็อกโฮมส์นะคะเพราะว่าคนที่เอาคดีนี้มาให้เนี่ยก็คือไมครอฟต์โฮมส์ค่ะเป็นพี่ชายของเชอร์ล็อกนะคะที่แก่กว่าเขาถึงเจ็ดปีด้วยกันค่ะและไมครอฟต์คนนี้ก็เป็นผู้ก่อตั้งชมรมหนึ่งนะคะที่ชื่อว่า The Diogenes Club ค่ะซึ่งไอชมรมนี้ก็คือชมรมของคนที่ไม่ชอบสังสรรค์นะคะเพราะว่าในยุคนั้นมันจริงๆต้องเป็นยุคแบบว่าสังสรรค์ปาร์ตี้อะไรกันใช่ไหมคือไอชมรมของไมครอฟต์เนี่ยนะคะเป็นชมรมที่มีกฎแปลกมากๆค่ะก็คือเขาจะมีพื้นที่อยู่ในชมรมแล้วก็บอกว่าทุกคนห้ามคุยกันอ่ะมีหนังสืออยู่เต็มไปหมดเลยไปเลือกอ่านแล้วก็อยู่ในมุมของตัวเองประมาณนั้นนะคะดังนั้นนี่ก็อาจจะเป็นชมรมในฝันของแบบเหล่าชาว introvert มากเลยทีเดียวค่ะซึ่งในตอนนี้เนี่ยนะคะจริงๆแล้วโฮมส์เนี่ยบรรยายไว้บอกว่าไมครอฟต์เนี่ยฉลาดกว่าตัวเองอีกนะแต่ว่าไมครอฟต์เนี่ยไม่ค่อยชอบลงมาในสนามมาเล่นดีดักกับโฮมส์นะคะดังนั้นโฮมส์ก็เลยได้พื้นที่สื่อไปค่ะและที่สำคัญนะคะไมครอฟต์เนี่ยเป็นคนที่ส่งงานให้กับโฮมส์เยอะมากๆค่ะเพราะว่าไมครอฟต์เนี่ยนะคะมีงานลับอยู่ค่ะเขาเนี่ยเป็นข้าราชการลับๆนะคะของรัฐบาลอังกฤษค่ะดังนั้นมันต้องมีคดีในมืออะไรต่างๆเยอะแยะที่พร้อมจะเอามาส่งให้โฮมส์นะคะซึ่งจากคดีนี้เนี่ยนะคะนอกจากเราจะรู้ว่าโฮมส์มีพี่ชายแล้วเนี่ยเราก็เลยได้รู้ภูมิหลังของโฮมส์เพิ่มขึ้นอีกนิดนึงค่ะว่าโฮมส์เนี่ยจริงๆแล้วมาจากตระกูลร่ำรวยนะคะในชนบทของอังกฤษค่ะหลังจากเหตุการณ์เหล่านั้นเนี่ยนะคะทั้งโฮมและวัตสันก็อยู่ในบ้านเลขที่ สองร้อยยี่สิบเอ็ด ปีเบเกอร์สตรีทเนี่ยกันมาเรื่อยๆค่ะทั้งคู่ก็ได้เรียนรู้กันและกันมากขึ้นเรื่อยๆฟังดูเหมือนคู่รักและดังนั้นดึงกลับมานะคะจนกระทั่งวัตสันเนี่ยได้เรียนรู้ว่าจริงๆแล้วโฮมส์เนี่ยมีนิสัยอย่างหนึ่งที่วัตสันไม่ชอบเลยนะคะก็คือโฮมส์เนี่ยติดโคเคนค่ะคือเวลาที่โฮมส์ต้องการจะแบบสงบจิตสงบใจนะคะโฮมส์จะใช้โคเคนส่วนผสม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในการสงบจิตสงบใจค่ะซึ่งวัตสันในฐานะหมอก็แบบมิเอาอย่าไปใช้เลยนะคะอย่างไรก็ตามทั้งคู่ก็อยู่ด้วยกันมาเรื่อยๆค่ะจนกระทั่งจุดเปลี่ยนจุดหนึ่งนะคะที่ทำให้ทั้งคู่ไม่ได้อยู่ด้วยกันต่อค่ะนั่นก็คือวัตสันเนี่ยมีโอกาสไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งนะคะที่ชื่อว่าแมรี่มอสตันค่ะที่จะกลายมาเป็นภรรยาของวัตสันในอนาคตนะคะโดยแมรี่เนี่ยนะคะมาร้องทุกข์กับโฮมส์ค่ะบอกว่ามีปัญหานะว่าพ่อเนี่ยเคยไปรบที่อินเดียพอกลับมาที่อังกฤษปุ๊บก็หายตัวไปเลยหลังจากนั้นสี่ปีเนี่ยนะคะก็จะมีไข่มุกเนี่ยส่งมาที่บ้านปีละเม็ดปีละเม็ดปีละเม็ดค่ะจนกระทั่งในที่สุดเนี่ยนะคะก็มีคนเนี่ยมาพบแมรี่แล้วก็มาคุยกันเรื่องสมบัติที่ซ่อนไว้นะคะที่ตามหลักแล้วเนี่ยควรจะกลายเป็นของแมรี่ค่ะก็เลยทำให้แมรี่งงนะคะแมรี่ก็เลยมาพบโฮมส์นี่แหละค่ะจากคดีนี้เนี่ยนะคะวิวขออนุญาตไม่เฉลยเช่นเคยค่ะแต่สิ่งที่เราจะรู้ได้จากคดีนี้ก็คือ เรารู้ได้ว่าเชอร์ล็อกโฮมส์เนี่ยนะคะเป็นคนที่มีความสามารถในการปลอมตัวเนี่ยเก่งมากๆเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะในคดีนี้ก็เป็นที่มาของประโยคแบบวรรคทองของเชอร์ล็อกโฮมส์เลยค่ะที่บอกว่าเมื่อเราได้ตัดสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ทั้งหมดออกไปแล้ว ไม่ว่าสิ่งที่เหลืออยู่จะเป็นไปได้ยากเพียงใด สิ่งนั้นก็จะต้องเป็นความจริงแน่นอนค่ะซึ่งหลังจากเหตุการณ์นั้นเนี่ยนะคะวัตสันก็ได้สานต่อความรักกับแมรี่ค่ะจนในที่สุดวัตสันก็แต่งงานนะแล้ววัตสันก็ย้ายออกจากบ้านเลขที่ สองร้อยยี่สิบเอ็ด ปีถนนเบเกอร์สตรีทไปค่ะแต่แม้ว่าวัตสันจะย้ายออกไปแล้วนะคะอย่างไรก็ตามความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็ไม่จบค่ะหมายถึงความเป็นเพื่อนนะทุกคนไม่ใช่อย่างอื่นนะคะเพราะว่าวัตสันเนี่ยนะคะก็ยังมาหาโฮมส์มาปรึกษานั่นนี่นู่นอยู่เหมือนเดิมหรือว่าโฮมส์ก็ไปหาที่บ้านวัตสันบ้างค่ะและหนึ่งในเรื่องที่ทั้งสองจะได้มาเจอกันอีกรอบนะคะก็เป็นตอนที่วัตสันเนี่ยบังเอิญแวะมาหาเชอร์ล็อกค่ะแล้วก็มาเจอกับคดีคดีใหม่นะคะชื่อว่า A Scandal in Bohemia นะคะและในคดีนี้เองค่ะมันก็จะไปพูดถึงผู้หญิงคนนั้นนะคะหรือว่า The Woman ของ Holmes ค่ะถามว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นใครนะคะผู้หญิงคนนั้นก็คือไอรีนแอดเลอร์ค่ะคนที่หลายๆคนเข้าใจว่าเป็นแฟนโฮมส์นั่นแหละค่ะอย่างไรก็ตามนะคะในเรื่องเนี่ยไม่ได้ลงรายละเอียดถึงขนาดนั้นหรอกว่าทั้งสองมีความสัมพันธ์อะไรกันนะคะแต่ที่แน่ๆที่เรารู้จากเรื่องนี้นะคะก็คือไอรีนเนี่ยเป็นผู้หญิงชาวอเมริกันค่ะแล้วก็เป็นนักร้องโอเปร่ารวมถึงเป็นผู้หญิงคนที่โฮมส์เนี่ยเคารพมากๆเลยทีเดียวซึ่งในซีรีส์ในหนังในอะไรต่างๆเนี่ยเราก็จะเห็นว่าไอรีนเนี่ยโดนชงหนักมากว่ามันจะต้องเป็นผู้หญิงคนนั้นของเชอร์ล็อกแน่ๆเลยเขาจะต้องรักกันนะคะแต่ว่าถ้าไปอ่านในหนังสือเนี่ยนะจะบอกว่าไม่มีค่ะเพราะว่าโฮมส์เนี่ยเหมือนกับไม่เคยสนใจผู้หญิงคนไหนเลยนะคะส่วนจะไม่สนใจผู้หญิงเพราะอะไรเพราะบ้างานหรือว่าเพราะไม่สนใจจริงๆอันนี้ก็ต้องไปตีความกันเองนะคะแต่สาเหตุที่ทำให้ไอรีนเนี่ยโดดเด่นขึ้นมาในความทรงจำของโฮมส์เนี่ยนะคะก็เพราะว่าคดี A Scandal in Bohemia เนี่ยแหละค่ะเพราะว่าไอรีนเนี่ยสามารถไปหักหน้าเชอร์ล็อกโฮมส์ได้ค่ะก็คือเชอร์ล็อกเนี่ยวินิจฉัยคดีอะไรต่างๆแล้วเนี่ยนะคะแล้วก็เหมือนแบบไอรีนเอาของชิ้นหนึ่งเนี่ยไปซ่อนไว้นะคะแล้วโฮมส์กำลังบอกว่ามันอยู่ที่นี่แน่ๆเลยแล้วก็จะไปเอานะคะอย่างไรก็ตามไอรีนเนี่ยรู้ตัวก่อนค่ะก็เลยเอาของเนี้ยออกมาแล้วนะคะแล้วก็เปิดหนีไปไกลแล้วค่ะทำให้นี่เป็นครั้งที่โฮมส์เนี่ยพลาดนะคะเพราะว่าไอรีนแอดเลอร์ผู้หญิงคนนี้ที่ฉันจะจำไปจนตายนั่นเองค่ะและอีกคดีหนึ่งที่สำคัญนะคะที่จะเปิดตัวคู่อาฆาตตลอดกาลของโฮมส์ก็คือคดี The Final Problem นั่นเองค่ะเพราะว่าคดีนี้จะมี Professor Moriarty นะคะโผล่ออกมาค่ะในคดีนี้เนี่ยนะคะโฮมส์จะอธิบายให้วัตสันฟังค่ะบอกว่า Professor Moriarty เนี่ยนะอาจจะดูเหมือนเขาเป็นศาสตราจารย์อิสระนะเป็นคนที่คอยให้คำปรึกษาเรื่องอะไรต่างๆในลอนดอนมากมายแต่จริงๆแล้วเขาเนี่ยอยู่เบื้องหลังอาชญากรต่างๆเยอะแยะเต็มไปหมดเลยซึ่งวิธีเล่าตอนนี้ก็ค่อนข้างแปลกมากเลยนะคะเพราะว่าปกติเนี่ยเวลาทั้งคู่ไปสืบคดีมันก็จะเป็นแบบมีคนเอาคดีมาให้อวสันจดบันทึกจากโฮมจดบันทึกจากคนนั้นจดบันทึกจากคนนี้นะคะแต่เรื่องนี้เป็นเรื่องแรกค่ะที่โฮมส์เนี่ยเล่าทุกอย่างออกจากปากตัวเองหมดเลยแล้ววสันก็จดบันทึกจากปากคำของโฮมส์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ดังนั้นมันก็เลยเกิดทฤษฎีต่างๆมากมายเลยประมาณว่า เอ๊ะหรือว่าโฮมจะเมายาคิดไปเองอยู่ในหัวหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะ แต่เราจะไม่ไปพูดถึงตรงนั้นกันค่ะ ในคดีนี้เนี่ยนะคะก็จะเป็นคดีที่โฮมส์เนี่ยพยายามจะจัดการกับเครือข่ายของ
Professor Moriarty
ค่ะก็เลยมีการวางแผนอะไรมากมายแบบไปร่วมมือกับตำรวจลอนดอนนะคะ ส่วนตัวเองเนี่ยนะคะก็ชวนวสันต์หนีค่ะ หมายถึงหนีมอริอาตี้นะออกไปนอกลอนดอนค่ะไปทัวร์ยุโรปนะคะ ปรากฏว่า
Professor Moriarty
ตามไปค่ะ ซึ่งตลอดทริปเนี่ยนะคะ เราก็จะเห็นมอริอาตี้กับโฮมเนี่ยมีการแบบขึ้นลงรถไฟวิ่งตามกันอะไรต่างๆไปนะคะ จนกระทั่งทั้งคู่เนี่ยนะคะ ไปถึงสถานที่ที่มีอยู่จริงสถานที่หนึ่งค่ะ นั่นก็คือน้ำตกไรเคนบาร์กที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะ ปรากฏว่าระหว่างที่ทั้งคู่กำลังเดินชมน้ำตกกันเนี่ยนะคะ ก็มีคนเอาจดหมายฉบับหนึ่งมาให้วสันต์ค่ะ บอกว่าที่โรงแรมเนี่ยมีคนอังกฤษคนนึงต้องการพบหมอด่วนนะกลับไปช่วยด่วนค่ะวสันต์ก็เลยกลับไปที่โรงแรมนะคะ พอไปถึงโรงแรมก็พบว่าอ้าวนี่มันเรื่องหลอกกันนี่นา วสันต์ก็เลยรีบกลับไปที่น้ำตกนะคะ พอไปถึงน้ำตกก็พบกับภาพที่ทำให้วสันต์ตกใจค่ะ เพราะว่ามีไม้เท้าของโฮมส์เนี่ยนะคะพาดอยู่ริมน้ำตกค่ะ แล้วก็มีรอยเท้าสองรอยเนี่ยนะคะ เดินตกน้ำตกไปค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีจดหมายฉบับหนึ่งนะคะ เป็นเหมือนจดหมายลาตายค่ะ เรียกได้ว่าเป็นการปิดฉากตัวละครเชอร์ล็อกโฮมส์อย่างสิ้นเชิงเลยทีเดียวค่ะเรื่องราวก็เหมือนจะจบลงตรงนี้นะคะ แต่บอกเลยว่ามันไม่จบค่ะ เพราะว่าผู้อ่านเนี่ยโกรธแค้นกันมากนะคะ ประมาณว่าเซอร์อาเธอร์โคนันดอยปล่อยให้เรื่องนี้จบได้ยังไง มันยังจบไม่ได้ ฉันต้องการจะอ่านต่อค่ะ ดังนั้นนะคะ ในเวลาต่อมาไม่นานเซอร์อาเธอร์โคนันดอยก็เลยเขียนต่อค่ะทุกคน โดยเขียนให้หลังจากเหตุการณ์ที่น้ำตกเนี่ยผ่านไปทั้งหมด สาม ปีนะคะวสันต์กำลังชิลอยู่ในลอนดอนค่ะ ก็เดินไปเจอโฮมส์นะคะ ซึ่งปลอมตัวอยู่ค่ะวสันต์เนี่ยนะคะงงเป็นไก่ตาแตกเลยค่ะ ดังนั้นโฮมส์เนี่ยนะคะก็เลยพาวสันต์กลับไปที่บ้านเลขที่ สองร้อยยี่สิบเอ็ด บี ค่ะ เพื่ออธิบายเรื่องราวทั้งหมดให้ฟัง สรุปง่ายๆก็คือโฮมส์เนี่ยบอกว่าแกล้งตายเพราะว่าปลอมตัวหนีลูกน้องมอริอาตี้ไม่มีอะไรหรอก แล้วระหว่างที่หายไปเนี่ยนะก็เดินทางหนีไปตามประเทศต่างๆมากมาย จนลูกน้องของมอริอาตี้เนี่ยโดนกำจัดหมดถึงกลับมาที่ลอนดอนนี่แหละ ส่วนฝั่งวสันต์เนี่ยนะคะเซอร์อาเธอร์โคนันดอยก็บังคับให้วสันต์เนี่ยกลับมาอยู่ร่วมกับโฮมส์อีกครั้งหนึ่งเหมือนกันค่ะ เพราะว่าแต่งให้แมรี่เมียของวสันต์เนี่ยนะคะตายจากไปซะอย่างนั้น ดังนั้นทั้งคู่นะคะก็เลยได้กลับมาอยู่ร่วมกันที่บ้านเลขที่ สองร้อยยี่สิบเอ็ด บี Baker Street อีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วก็ได้ไปออกสืบคดีดังๆอะไรต่างๆมากมายนะคะ จนกระทั่งมาถึงคดีสุดท้ายของเชอร์ล็อกโฮมส์จริงๆนะคะที่ชื่อว่า His Last Bow ค่ะ หลังจากปิดคดีนี้เราก็ได้รู้ว่าเชอร์ล็อกโฮมส์เนี่ยนะคะเขาเกษียณตัวเองค่ะ เพื่อไปใช้ชีวิตสงบสุขนะคะ ในเมืองชนบทแห่งหนึ่งค่ะที่ชื่อว่าซัสเซกนั่นเองนะคะ โดยสิ่งที่เขาไปทำเนี่ยก็คือไปทำสวนเลี้ยงผึ้งค่ะทุกคน แล้วก็ไปแบบเขียนคู่มือเลี้ยงผึ้งเรียกได้ว่าไปชิลอยู่ที่เมืองริมทะเลทางใต้นะคะ แม้ว่าอาจจะรับเป็นแบบที่ปรึกษาทางราชการบ้างเล็กๆน้อยๆค่ะ ก็เป็นอันปิดฉากเรื่องราวของเชอร์ล็อกโฮมส์นะคะ ที่ปรึกษาหนึ่งเดียวของตำรวจลอนดอนหรือว่าสกอตแลนด์ยาร์ดนั่นเองค่ะ เอาเป็นว่าทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือเรื่องราวของเชอร์ล็อกโฮมส์ที่วิวเก็บมาเล่าให้ทุกคนฟังค่ะ เชื่อเถอะว่าในช่องของเราเนี่ยน่าจะมีคนที่ชื่นชอบเชอร์ล็อกโฮมส์เป็นสาวกเชอร์ล็อกโฮมส์และบ้าโฮมมากกว่าวิวหลายเท่านะคะ ดังนั้นถ้าสมมติมีอะไรอยากเสริมตรงไหนอยากเพิ่มตรงไหนคอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบคลิปนี้ค่ะ ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันนะคะ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ แอบบอกนิดนึงนะคะ ถ้าสมมติว่าใครมีโอกาสอ่านเชอร์ล็อกโฮมในเวอร์ชันหนังสือเนี่ย ก็จะรู้ว่าไม่มีตรงไหนเลยนะคะ ที่บรรยายว่าเชอร์ล็อกโฮมชอบแต่งตัวแบบนี้ค่ะทุกคนแบบใส่เสื้อลายนี้ใส่หมวกล่ากวางแบบนี้นะคะ ดังนั้นเอาจริงๆเราก็ไม่รู้หรอกค่ะว่ามันไปเริ่มมาได้ยังไง แต่นี่ก็กลายเป็นภาพจำของเชอร์ล็อกโฮมไปแล้วนะคะว่าถ้าแต่งตัวประมาณนี้คือเชอร์ล็อกโฮมจ้า เอาเป็นว่าวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันนะคะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ